ก็ได้ย่างกายมันไปสิไปหยังเว้ย
โอ้มันโทรถามอ่ะ
เออสิไปกินวัดเว้ยไปหาปู่ แม่หลังเราซื้อเอาเรื่อยๆเรียกว่ามันว่าน่ะ
โอ้
เอา
โอ้
ก็เลยถามมันตัวไหนแล้วเว้ย
อืม
905
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ครับผมแฟนครับแฟนช่องทีมงานมหาเฮงม่วนชื่นครับเอายินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายพ่อสัปเหร่อครับได้ยินข่าวว่า สั่งผีไปกองสลากกลับมาแล้วพี่น้องเนาะ จะเป็นตัวไหน เลขจะออกวันที่16นี่เพิ่นไปเบิ่งมาแล้วพี่น้อง เขาจะให้ออกตัวไหนรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ ดีครับผม
สวัสดีครับพ่อศูนย์สวัสดีครับ
อ้าว
ครับ ตามแนวทาง
อืม
โค้งสุดท้ายเลขผีบ้า
เออ
แม่นบ่พ่อ
ผีบ้ามาบอก
ผีบ้าบักนั่นบ่พ่อ
โอ้ย บักนั่นละบักเก่าละบัก
โอ
เล่นละ
้ โอ
โอ้ผีบ้าที่ว่าเพิ่นตาย
้ อืม
มันมาดเนี่ย
นู่นบ่ได้จูบมันละ
โอ
โอ้
้
เอ้าได้
ก
มาแล้วบ่พ่อ
ลับมาถือกันเป็นบ่บัดนี้
มือนั้นลงมานี่มาวัดที่มาอยู่น้ำปูความฝันนี่นี่
โอ้ได้ฝัน
เออ อืม
มาก็เห็นมันนั่งอยู่หัน นั่งอยู่ประตูหันนั่ง
อืม
ทางเขา
เต้นหัวเขาอยู่
โอ้
มันก็เลยว่าถามมันดอก ก็เลยว่าบูบักเล่นมึงมาอย่างพี่วะ
งาน
เออ
เออ
ก็เลยบ่บอกกับมันหรอกก็ได้ย่างกายมันไปสิไปหยังเว้ย
โอ้มันโทรถามอ่ะ
สิไปกินวัดเว้ยไปหาปู่
โอ้
แม่หลังเราซื้อเอาเรื่อยๆเรียกว่ามันว่าน่ะ
โว้
เอา
โอ้
ก็เลยถามมันตัวไหนแล้ว
อืม
905
ป้าโถ
ว้าว
มันว่าความเดียวกันย่างกายมันลงมามันก็มาหอดพี่แล้วชื่อศาลาหน่อยมันก็เลยเอิ้นใส่
เออ
เออ
อย่าลืมเด้อเรา905ซื้อได้เราอย่าได้เงินวันว่าจัง้ซี่
โอ
โอ
โอ้ปกติแกเคยเว้าแบบนี้บ่พ่อ
้
เนะ
ปกติแกสิเคยเว้าแบบนี้ติ
บ่ ว่าอย่าเคลียร์
โอ้
แต่มันสิว่ามันก็เว้าเองมันเลิศสิ
อืม
โอ
ให้คนเด็ก้นะบ่ได้ถามมันยากกันนี่นะมันให้เลย
เออ อืม
ให้กะถือของมันอยู่คือว่าล่ะ
เออ
ที่แสนจะถือน้ำมันหลายแล้วล่ะแต่ว่าหันบ่ว่าบ่ถือน้ำมันจะเคลียร์
โอ
อ้ื
ผมถือเจียงผมซื้อส่งมาให้ชุดนึง
ม
เออ
ชุดนั้นมันว่าจังซี่ ย่ายินอยู่หันละยินอยู่มันทั้ง
เออ
มันก็เว้าไปเพราะมันเนาะ
เออ
ชื่อเนี่ยเลยเรียกเลย
เออ
เออ
ตัวไหนแล้วว่า09ว่าซั่นมันว่าน่ะ
เออ
มันก็เลยย่างหนีว่าแล้วน่ะย่างหนีบ่สนใจ
อ่า
อืม
บาดแล้วเลยไปซื้อไว้หาตัวออกมาเลย09ที่ร่างน่ะ
ครับ
เออ
โอ้สมัยยังมีชีวิตอยู่นี่ก็แม่น
แม่นอยู่
แต่โดนๆจังสิบอกมันว่าพอ
อุ้ยโดนจนลืมข้าวคุณละจังสิบอกทีนึง
โอ
แต่ว่ามันบอกเองมันดีอย่าไปถามมัน
้ บ่ต้องถาม
อืม
ฉันถามนี่มันบอกอยู่แต่ว่าหันบ่แม่น
โอ
เออ้
ถ้ามัน เว้าเพราะมันเว้าจังห่างนี่
อืม
แม่นของมันอีหลี
เออ
แต่ว่างวดนี้พ่อฝันเห็น
ฝันเห็นมัน
เพราะว่าเพิ่นตายไปแล้วประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์บ่พอ
ว่าสิอยู่นี่ละ
อืม
อ่า
ประมาณนี้แหละวะติ
ห้วย โอ้มันได้5-6 มื้อนี่บ่ฝันเห็นมันน่ะ
โอ
เออ้
เพิ่งตายใหม่ๆพี่น้อง
วันถินจำตัว
เฮ้ย
วันถินจำนี่
วันพระว่าหั่น
โอ้
แม่นวันพระล่ะ
โอ้
วันพระกลางคืนวันพระล่ะ
อืม
เอ
ฝันก็ได้ฝันว่าอะไร ผมย่างมามันบ่ล่ะ
อย่างมาแต่บ้าน
ย่างมาตะบานเขียวมาเรียนน้ำปูในความฝันนั่นตัวไป
อ่ะ เออ
เออ
ครับผม
มาหอดเฮียนหลังนั่น ก็เลยเห็นมันนั่งอยู่หันนั่งกั้นหัวเขาสองร่องอยู่
เออ
ปกติเพิ่นเป็นชีวิตเพิ่นก็นั่งอยู่สั่นแม่นบ่
นั่งอยู่หันละ
ข้างเขานั่นติ
ข้างเขานั่งอยู่เอ้าบักเริ่มมันมาจังไรหันอยู่ว่าซั่นก็เลยมาถามมันหรอก
อ่า
ก็เลยกายมันมาเลย
เออ
มันก็เลยว่าสิไปหยังอยู่นี่ว่าซั่นเว้าให้
เออ
เออ
เอ้ากูก็สิไปเรียนว่าน้ำปูนจ้อว่าซั่นก็ได้กายมันมา
เออ
อืม
ซื้อได้เลยว่าซั่นมันว่า
เออ
โอ้
ก็เลยว่าสิบ่สนใจน้ำมันหรอก
อ่า
ก็เลยถามมันตัวไหนเลยเรื่องละ905ว่าซั่น
โอ
โอ้
มัน้ว่าตอนนี้แหละผมก็ย่างกายหนี
เออ
กายมาฮอดผีมันได้เอื้อนใจอีกอย่าลืมเด้อชื่อเด้อ อย่าลืมเงินนะ905ว่าซั่น้
โอ
ก็เลยแล้วไปก็เลยหูเมียสันนี้
เออ
ก็เลยบอกใช่บ้านเพิ่นว่าโอ้เรียกบอกเล่นชื่อเลยเด้อพี่น้องเอ้ยหามันมาบอกชื่อของมันเลย
เออ
ตัวไหน905ก็เลยว่า905โอ้สิชื่อน้ำมันอยู่เลยหามันเข้าของมันเลยหัน
เออ
เออ
ผู้ใดก็ว่าอยู่หลายคนอยู่
เออ
เอาบอกไทบ้านแล้ว
บอกแล้ว
โอ้ งวดแรกมันบอกว่าหลังจากเพิ่นเสียไป
เพิ่นเสียไปแล้ว
งวดนั้นเฮาก็นั่งขาเอา
อ่า
ถ้าเอาก็บ่ได้มาแล้วเนาะ
กับบ่มาอืม
บ่ได้
มื้อนั้นแกมาวันศีลน่ะมาเลย
อ่า
อืม
ลงมาก็มาเห็นมันพอดียังว่า
อืม
โอ้
ในความฝันน่ะ
เออ
ครับ
นางชั้นหัวเขาซ่องร่องอยู่ก็เลยบ่ถามมันหรอกมึงมาใส่เล่นกับบ่ว่าหรอกร่างกายมันหนีโยน
เออ บ่ค่อยเว้านำกันอยู่แล้วเนาะ
บ่มันบ่เข้ากันอยู่แล้ว
อ่า
ก็เลยกายมันมาเลยว่าซั่นนี่กายมันมามันก็เลยว่าชื่อเลยเลยเรียกว่าซั่นว่าหั่นน่ะ
เออ
ตัวไหนเลยเล่นนั่น950โอ้ 905มันว่า
เออ เม็ดเดียวเลย
เออ
มันว่าตอนนี้
เออ
บัดนี้ย่างผมย่างมากายมาฮอดปีแล้วมันก็เลยเอิ้นใส่อีก
ครับ
เออ
ชื่อได้เลยเลยยังเลยเงินน่ะ 905น่ะว่าซั่น้
ได้ โอ
ผมก็เลย ในความฝันมันก็เลยมาเหรียญน้ำปู
อืม
อืม
สรุปสมบูรณ์กูฝันจ้างฝันเห็นบักเลื่อนแต่ว่า
เออ
อ่า
หรือมันว่าได้จะแตกเขาบอกว่าซั่น
เออ
ว่าอยู่ผมว่าน่ะ
เออ
แต่เขาแต่มันเป็นคนผมก็เอาบ่เห็นอยู่นี่ผมก็เอาใช้กระตาไปส่งมันกลางทางพุ่นเนาะ
โอ
เออ้
เอาเรื่องเขากินเรื่องกินแล้วก็บอกแยกกูแล้วเหรอฉันสิบอกกับแม่เสียงย่ำเหมือนกันมันว่าอยู่
อ่า อ่า
เออ
มันก็เลยมาตายก่อนฉันนี่
โอ
มันสิ้คือว่าจะพุ่นเลยมาบอกฉันนี่คือจะว่าอยู่นี่
เออ
อ่าตามสัญญาเต
ตามสัญญาของมันนะ
ตายตายมาแล้วก็มาอีหลีบาดนี่
มาอยู่ดีแล้วมาสิมามือวัดศีลใหญ่ซ้ำ
โอ้
มือเขียดมือขวงซ้ำนี่
ป้าโทษ
ซ้ำ มือดีซ้ำนี่บัด
อืม
โอ้ยฉันเพื่อนมันมาจริง
อยากได้เงินซื้อได้แล้วล่ะเตี้ย
เออเชื่อเลยเลยเรียกว่าหัน
เออ
อ่า
905
เม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวเลยบ่บอกไปหลายความเว้าแล้วก็อวยหนานหยุด
อ่า
อืม
ลงมาฮอดปีก็ยังเอื้อนน้ำอยู่เนาะ
อ่า
เออ
เฮ้ยอยู่ในเงินปีเลย905ว่าซั่น
อื
เออ
มพี่น้องเอ้ย
ก็เลยมาสอนให้ปู่ฟังปู่ก็ชื่อนำ
นะ เออโอ้โถคือบ้านนี้ไม่มีขายตัวนี่
ว่ามันสิจังไดบุตุน
อืม905นี่บ่มีขายแล้ว
สูงใสหึจังไดบุ
โอ้เอาเลข
เลข
นั่นน่ะอยากได้น้ำผีบ้าผีบ้ามาบอกแล้ว
ฝันเห็นผีบ้ามาบอกครับพี่ครับผม
ว่ามาบอกแล้วตัวเดียว905ได้พี่น้องเด้อ
เออ ตัวเดียวนี่ละบ่มี
เม็ดเดียว
อืม
หลายตัวเลยแกบอกนะ
ตัวเดียว
อื
สิฝันเห็นอีกจักเทื่อบ่ล่ะพ่อ
ม
เนอะ
คันมันออกตัวนี้มาสิฝันเห็นอีกเทื่อบ่ล่ะวะ
โอ้ยจักละเด้อบัด
อ่า
เฮาสิเฮ็ดบุญหาติ
พ่อกับปู่อยู่ซั่นถือตัวนี้ก็สิเฮ็ดบังสกุลหาแกอยู่ว่าซั่น
เออื
อ ม
สิเฮ็ดหาแกอยู่นั่นล่ะ
เออ
แต่มันถือง่ายๆก็เฮ็ดกองกฐินพุ่นล่ะให้มัน
อ
เออื
ม
แต่มันออกตัวนี้ล่ะ
อืม
แต่มันอยากได้บุญแห้งแล้ววะติ
เออเอาทุนไว้สักวัน
เออ
อื
โอ
ม้
จังว่ากันไหม
ครับ
มันก็สิมาเรื่อยๆดอก
อืม
มันสิมาบอกอยู่เรื่อยเนาะ
เออมันสิมาแล้วแม่ถึงยามมัน
เออ
อ่า
สิมาแต่ยามมันสิใหญ่แต่สิใหญ่มันขึ้นเด้
โอ้
เออ
มันขึ้นอื้ออักอื้ออักมันก็มาโลด
โอ้มันยืนอยู่นี่ปุ๊บนี่มันตบหูเจ้าของป้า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 ติ
เออตบหูเจ้าของบัวเบี้ยบัวเบี้ยเขาเลย
อืม อืม
บ่ฮู้จักเจ็บหรอก
อ
เออื
ม
ก่อนที่เซ่ไปให้รถต่ำก็ได้
เออนี่ล่ะ
อ่า
ต้องตบหูเจ้าของนี่ละ
จำเนี่ยตบหูเจ้าของนี่ล่ะก็รถที่จำมันใส่
เออ
โอ
อะไร
้
แต่ที่จริงมันก็บ่เพียงมันย่างไปย่างมามันก็บ่มีตัวใดจำของมันหรอก
อ่า
มันเห็นเฮ็ดมันเองตัวมันเอง
อื
เออ
ม
แห่งว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดดอก
บ่
อืม
เจ้าของเฮ็ดเจ้าของเอง
เจ้าของเฮ็ดเจ้าของเองขาเจ้าของเอง
อืม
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 โอ้
เอาอันนี้เลขผีบ้าเด้อ
พี่น้อง
FC ครับผม
เด็กผีบ้ามาบอก
เอาเลขที่บ้านมันก็บอกได้ซ้ำนั่น
เราตายไปแล้วเด้เนี่ย
อ่า
ตายไปแล้วเราบ้านพอสูตรในยางมาเห็นเพิ่นเนาะ
อ่า
เออ
โอ้ เม็ดเดียว 905 ฮ้องบอกเลยติพ่อ
ฮ้องบอก
คิดมักก็ได้เลขตัวนี้ก็ได้ บ่คิดมักคือกันเด้ คิดมักอยู่
เต็มหูเขากันเนาะ นั่งแค่หัวเขาฟังร้องอยู่เนาะ ก็เลยท้วงอยู่ โอ้ย บักเลื่อนมันมาหยังอยู่ว่าหั่น ว่าอยู่ ก็เลยบ่สนใจกับมัน แค่ย่างไกลมันมาโลด มันก็เลยถามสิไปหยังอยู่นี่ว่าซั่น ให้ โอ้ กูอยู่ไปเล่นนำปู่ว่าหั่น ซื้อได้เลยเลขว่าหั่น มันว่า ตัวใดละเลื่อน 905 ว่าซั่น
โอ้
โอ้
บัดนี้ได้ย่างไกลมันมา มันก็เลยเลื่อนตามดี เดี๋ยวเรื่องเงินซื้อเรื่อยเรา 905